ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มข้ามติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเอาก่อนสิไปเบิ่งเฮากลับมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกหก นะครับลาวพัฒนาออก สี่เก้าสาม ศูนย์หกหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสามศูนย์เนาะครับเนาะ ครับ ของปู่สมหวัง นะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมา ก็มีเลขสามตัวนำ ครับบนล่างวิ่งลูดหกกับสามเนาะครับเนาะก็ปรากฏว่าหกกับสามมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนจับคู่ก็มีเก้าสี่ สี่เก้าตัวนี้บ่ครับที่ว่าเลขล่าง ทั้งนั้นนั่นเพิ่น เอาหลักแสนกับหลักหมื่นเป็นเลขล่างนะครับ แต่ว่าส่วนจับคู่นะครับเนาะปูกับเน้นหกสาม นะครับหกสามหกสี่ประกอบหกหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าจับคู่หลุดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับงวดนี้ปูให้มามีเลขติดพร้อมนะครับบัดนี้ มีเลขติดเลขเคียงปูพร้อม นะครับ ครับ วันศุกร์นะครับเนาะ ศุกร์ที่ยี่สิบห้า สิงหาคมหกหกนะครับ ครับโอ้แสงไฟน้องแต้มอัดกลางคืนนะครับ ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับเนาะ มีแสงไฟยับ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 นะครับ เอฟ ซี ครับก็อดเอาเนาะครับเนาะคลิปเดียว ครับเลขติดบนล่างนะครับ ครับ บนล่าง ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ คือเลขติดบนล่างนะครับ แต่ว่าส่วนจับคู่นะครับเนาะจับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ ศูนย์สี่ หกเจ็ด หกสี่ ครับหกหางนะครับงวดนี้ปูจับให้มีหกหาง แต่ว่าปานนี้มีเลขโอ้ ไฟเนาะ เอฟ ซี เนาะไฟ แถมขอโทษหลายๆนะครับเด้อ ครับส่วนเลขสามตัวก็มี หก สี่ เจ็ดนะครับ งวดนี้ปูสิให้มาหลายตัวแด่เลขสามตัว หกสี่เจ็ด สี่ หก เจ็ด ครับ หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ นะครับ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด หก สาม ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ครับหลายนะครับเลขสามตัวงวดนี้ ครับพ่อแต้มก็เอามาลงตามนี่เนาะครับเนาะปูในมาจังสี่นะครับ พ่อแต้มก็ต้องเอามาลงให้เบิดแม่นบ่ล่ะครับ แต่ว่าปูก็ไม่เน้นนะครับเน้นให้ คิดด้วยเบิดเลย <laughs> ครับบานี้ส่วน ตัวเน้นนะครับ เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ หกเจ็ดนะครับ ส่วนเลขสามตัวก็สี่หกเจ็ด หกเจ็ดสี่ นี่คือตัวเน้นของปูนะครับเนาะ เอาสีนี่ใส่เนาะครับเนาะสีค่อยสัตว์ ครับ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนเลขสองตัวกับมีหกคู่นะปูจับให้ นะครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะปู่สมหวังครับบนล่างนะครับเด้อเลขติดก็มีศูนย์สี่ห้า หกเจ็ดนะครับเนาะ จับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้าศูนย์สี่หกเจ็ด หกสี่ ครับเน้นที่เจ็ดสี่ศูนย์สี่หกเจ็ดนะครับ ส่วนเลขสามตัวปูก็เน้นให้ที่สี่หกเจ็ด หกเจ็ดสี่นะครับเอาพิจารณาเอาเนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ได้ นะครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาปังๆเด้อปู่ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับอันนี้โอโต้ลืม เรียกวิ่งนะครับ เอาวิ่งพ่อแต้มเสียมาไว้พี่นะครับเนาะ วิ่ง วิ่งลูดนะครับ ครับปูให้วิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับ ครับอ้าวแคปหน้าจอครับผม วิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วคันมักกันสอบก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม